คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
ดับปักหลักหน่วยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 10 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 13 และบวกด้วยแถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 มิถุนายน ปี 64 9 บวก 6 เป็น 15 15 บวก 6 เป็น 21 21 บวก 7 เป็น 28 28 บวก 7 เป็น 35 ก็จะได้เลขดับ 5 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 16 มิถุนายน ปี 64 ออก 6 1 1 ไม่ตรงกับ 5 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 กรกฎาคม ปี 64 ได้เลขเด่นโทษครับเลขดับปักหลักหน่วยบนได้แก่เลข 8 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 1 กรกฎาคม ปี 64 ออก 1 7 7 ก็ไม่ตรงกับ 8 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 2 งวดที่ 3 5 ก็ไม่ตรงกับ 7 งวดที่ 4 3 ไม่ตรงกับ 1 ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้ดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 หน้านี้ดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้ดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 หน้านี้ดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวบน 90 นะครับ 0 นี้ได้เลขดับคือเลข 9 9 ก็ไม่ตรงกับ 0 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดที่ 1 ธันวาคมปี 66 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 พฤศจิกายนปี 66 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 4 เป็น 17 17 บวก 7 เป็น 24 24 บวก 6 เป็น 30 ก็จะได้เลขดับ 0 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 4 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 11 และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 มิถุนายน ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 มิถุนายน ปี 64 9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น27 27บวก2เป็น29 29บวก5เป็น34ก็จะได้เลขดับ4เลขท้าย2ตัวบนงวดที่16มิถุนายนปี64ออก6 1 1ก็ไม่ตรงกับ4นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1งวดที่2 7ก็ไม่ตรงกับ8เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้ดับงวดที่13ถึงงวดที่24หน้านี้ดับงวดที่25ถึงงวดที่36หน้านี้ดับงวดที่37ถึงงวดที่48หน้านี้ดับงวดที่49ถึงงวดที่59ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวบน90นะครับสูตรที่2นี้ได้เลขดับคือเลข5 5ก็ไม่ตรงกับ0ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันเอาดูนะครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่1ธันวาคมปี66ที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ9บวก9เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก1เป็น23 23บวก4เป็น27ก็จะได้เลขดับ7ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่5บวกด้วยแถวที่13 2ครั้งและบวกด้วยแถวที่14ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนเอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่16มิถุนายนปี64ก็จะใช้ผลของงวดที่1มิถุนายนปี64 9บวก7เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก7เป็น30 30บวก2เป็น32ก็จะได้เลขดับ2เลขท้าย2ตัวบนงวดที่16มิถุนายนปี64ออก6 1 1ก็ไม่ตรงกับ2นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1งวดที่2 7ก็ไม่ตรงกับ6งวดที่3 7ไม่ตรงกับ5เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้ดับงวดที่13ถึงงวดที่24หน้านี้ดับงวดที่25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้ดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 หน้านี้ดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 งวด 59 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวบน 90 สูตรนี้ได้เลขดับคือเลข 4 4 ก็ไม่ตรงกับ0นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่ 1 ธันวาคมปี 66 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ9บวก9เป็น 18 18บวก7เป็น 25 25บวก7เป็น 32 32บวก7เป็น 39 ก็จะได้เลขดับ 9 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขเด่น 2 ตัวล่าง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ
แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ